สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูปุ๋ยธรรมชาตินะครับ เป็นวัชพืช ที่มันงอกขึ้นมาเอง อันนี้ทุกทีผมจะตัด ช่วงหน้าฝนเนี่ยผมจะตัด ทุกครั้งที่หญ้างอกขึ้นมานะประมาณสัก เกือบ2เดือนนะครับเกือบ2เดือนก็คือจะตัดครั้งหนึ่งเพื่อเอามาห่มเป็นปุ๋ยนะครับเอาหญ้าเนี่ยมาห่มกล้วยให้มันเป็นปุ๋ยแล้วก็ให้ดินมันเกิดความชื้นแต่ทีนี้เข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะครับ พอเข้าสู่หน้าแล้งแล้วดูหญ้าครับสวยมากเนี่ย ผมก็จะทิ้งไว้ เอาไว้แบบนี้เลยนะครับเพื่อให้มันคลุมหน้าดิน ดินมันก็จะ มีความชื้นตลอดเดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าดิน เป็นลักษณะแบบไหนมันชื้นยังไง ดูดิ นี่ครับเพื่อนๆ เนี่ยดินยังชื้นอยู่นะครับเพราะว่ามันมีหญ้าเนี่ยคลุมหน้าดินไว้อันนี้เป็นคันนานะครับคันนาก็จะปลูกกล้วยไว้ในคันนา ทีนี้ตรงเนี้ยผมลองทดลองตัดดูนะครับเนี่ยพอเราตัดดูปั๊บ เห็นไหมบริเวณที่เราตัดดินมันก็จะแห้งเร็วทีนี้ถ้าเราไม่มีระบบน้ำปลูกกล้วยไว้ในคันนาอยู่ในทุ่งนานะครับระบบน้ำไม่มีถ้าเราตัดหญ้าไปทั้งหมดมันก็จะดินก็จะแห้งไว ทีนี้ผมก็เลยมีไอเดียนะครับผมคิดว่าจะเอาไว้ฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งครึ่งหนึ่งของคะนาก็จะไว้หญ้าให้คลุมหน้าดินให้เกิดความชื้น อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็จะตัด หญ้าลักษณะแบบนี้ตัดไปเลยเพื่อเป็นแนวทางเวลาเราเดินนะครับเดินเก็บกล้วยเก็บอะไรเงี้ยมันก็จะเดินง่ายเดินใส่ปุ๋ยเดินอะไร ก็จะง่ายและอีกอย่างก็ป้องกันวัวนะครับ วัวมันก็จะเดินมาฝั่งเนี้ยเดี๋ยวมีคนเลี้ยงวัวมาเดี๋ยววัวหญ้ามันสวยวัวควายอาจจะเข้ามา แทะมาเหยียบต้นไม้ที่เราปลูกก็ได้นะครับอันเนี้ยต้นหมากนะครับริมเนี้ย พอเราตัดเสร็จปั๊บเราก็เอาเศษหญ้านะครับ มาคลุมโคนลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย เศษหญ้าก็มาคลุมโคนเดี๋ยวเรามาดูนะครับเนี่ยมันจะกลายเป็นปุ๋ยเนี่ย พอมันย่อยสลายดูครับเนี่ยปุ๋ยทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย หญ้าที่มันย่อยสลายดูครับกลายเป็นปุ๋ยทั้งนั้นเลยที่เราตัดไว้ อันนี้คือข้อดีของวัชพืชนะครับวัชพืชไม่ใช่ว่ามันจะ มีแต่ข้อเสียอย่างเดียวนะครับก็คือถ้าเราเอาวัชพืชมา บริหารจัดการให้มันกลายเป็นปุ๋ย มันก็จะเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้เรา เนี่ยครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีเลยนะครับ อย่างสระที่ขุดใหม่ๆอย่างเงี้ยพวกสระขุดใหม่ ส่วนใหญ่สระขุดใหม่พวกหน้าดินมันก็จะทับถมอยู่ด้านล่างนะครับของคูสระ ส่วนดินที่มันอยู่ลึกๆเนี่ยมันก็จะ ขึ้นมาอยู่เป็นหน้าดินของคูสระดินตรงนั้นมันก็จะไม่มีปุ๋ยไม่มีธาตุอาหารไม่มีอะไรเลย สิ่งที่มันจะสามารถ ปรับดินตรงนั้นให้มันเป็นปุ๋ยได้เนี่ยก็คือพวกหญ้านี่ พอหญ้ามันงอกขึ้นมาเราก็ตัดหญ้าบ่อยๆนะครับ หญ้างอกตัดไปเรื่อยๆคลุมดินบ้างหาปุ๋ยมาใส่บ้าง มันก็จะกลายเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์ในที่สุดนะครับช่วงแรกๆมันอาจจะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรไม่สวยไม่งามแต่พอเรา ตัดหญ้าเอาหญ้ามาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์บ่อยๆดินก็จะสวย อย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆเมื่อสักครู่นี้ ก็มีป้าคนหนึ่งนะครับก็ขับรถผ่านมา ก็ตะโกนถามนะครับว่า หญ้าเนี่ย เอาไว้ไหม ก็คือเขาอยากได้จะไปไว้ให้วัวนะครับเขาอยากเกี่ยวไปให้วัวผมบอกว่า ผมเอาไว้คลุมหน้าดินครับก็คือ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้ง ถ้าเราให้คนมาเกี่ยวหญ้าไปเนี่ย จริงอยู่ว่าวัวควายอาจจะได้หญ้าเอาไปกินแต่เราเนี่ยเราที่ปลูกกล้วย เราไม่มีระบบน้ำกล้วยเรามันก็จะเหี่ยวไวนะครับแต่ถ้าเรามีหญ้ามาคลุมหน้าดินแบบเนี้ยอย่างน้อยๆเนี่ยกล้วยเราก็จะอยู่ได้อีกประมาณ ต้องการน้ำที่มันมีความชื้นอยู่ในดินก็อยู่ได้ประมาณเป็นเดือนนะครับเวลาเรา ทีนี้เราค่อยหาระบบน้ำ มารดบ้างนะครับมันก็จะทำให้เกิดความชื้นได้นานถามว่าหญ้าเนี่ยมันมีปัญหาอะไรกับกล้วยไหมไม่มีนะครับเพราะกล้วยมันสูงแล้ว มันไม่มีถ้าเรากลัวว่าโคนมันจะ เป็นโรคไหมอะไรเงี้ยมันจะมีโรคหนอนกออะไรไงเพราะว่ามันรก คือมันเราต้องมาสางใบนะครับสางใบให้มันสะอาดแบบนี้เนี่ยเห็นไหมครับผมก็จะสางใบให้เกิดความสะอาดความโล่งนะครับส่วนรอบๆโคนเดี๋ยวผมว่างๆเนี่ยผมก็จะเอา เคียวนะครับมาเกี่ยวเอาหญ้าเนี่ยเกี่ยวหญ้ารอบๆไม่ได้เกี่ยวมากนะครับเกี่ยวรอบๆพอแต่ทำความสะอาดรอบโคนนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้แสงแดดเนี่ยมาส่องเข้าถึงโคนถ้าแสงแดดมาเข้าถึงส่องเข้าถึงโคนแล้วถึงลำต้นเนี่ยมันก็จะทำให้มันห่างจากโรคพวกหนอนกออะไรต่างๆนะครับโรคเชื้อราโรคอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะห่าง นี่ครับ ส่วนใบเราตัดก็มาทิ้งไว้ข้างๆตรงเนี้ยเอามาคลุมหญ้าตรงเนี้ย หญ้าสวยนะครับเพื่อนๆใครๆก็ต้องการใครๆก็อยากได้นะครับ เราเองก็อยากต้องการเอาไว้ทำปุ๋ยเนี่ย มาดูตรงนี้ครับตรงนี้ก็กลายเป็นปุ๋ยดูครับเนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็เป็นเศษหญ้านะครับเพื่อนๆเนี่ย มันเป็นเศษหญ้ามันย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยเห็นไหมครับ ถ้าทำลักษณะแบบนี้เนี่ยแน่นอนครับ บริเวณจุดตรงเนี้ยก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆเราก็จะได้ประหยัด ค่าใช้จ่ายเราก็จะไม่ต้องซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่นะครับประหยัดค่าใช้จ่ายแต่เคมีก็ใส่บ้างนะครับบางๆนะครับใส่บางๆเพื่ออะไรเพราะว่าบางทีถ้า กล้วยมันไม่สวยไม่งามเนี่ยถ้าฝนตกมาเงี้ยเราก็มาใส่นิดเดียวนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็น ปุ๋ย พืชที่เราตัดมันกลายเป็นปุ๋ยอยู่แล้วเราก็ใส่แค่นิดเดียวเท่านั้นเอง โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็จะทำการสางใบแต่นี่ไปนู่นนะครับสางใบไปเรื่อยๆแล้วก็เอาหญ้าที่ตัดไว้เนี่ยมาคลุมโคนต้น เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ